ร้านชื่อว่าอะไรนะคะ
อ่านว่าทับล่าครับผมแปลว่าไม้แปลว่าโต๊ะไม้
ทับราแปลว่า อ๋อแต่ว่าตรงไม้
คือ ร้านเราอ่ะมาจากการทำงานเวิร์กช็อปที่เป็นงานไม้มาก่อนนะครับ ที่เห็นในร้านใช่ที่เป็นโต๊ะในร้านทั้งหมดจะเป็นฝีมือของพวกเราเองทั้งหมดนะครับ
ไม้พวกนี้นะคะ อืม รับทำด้วยป่ะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีคิวว่างทำให้เลยครับ
<laughs> ขายกาแฟอย่างเดียวเลย
ใช่ ก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำไว้ใช้ของตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะทุกคน
โซ่เย็นครับ
แทบรานะคะคาเฟ่มาได้นะคะ
ตัวนี้กำลังจะ drip on ice ครับเป็น drip เย็นนะครับ
อ๋อดิบเย็น
เมล็ดกาแฟที่เราใช้ก็จะเป็นจาก กัลยาณิวัฒนานะครับอำเภอ ที่เชียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่ ต้องชั่งก่อน
ใช่
ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ใส่กาแฟลงไปนะคะ แล้ว แก้ว ว้าวอันนี้ลูกอะไรคะ
อันนี้เดี๋ยวเรากินเป็นช็อตได้เลยนะครับ
อ๋อ
เททีเททีทีละช็อตก็ได้
อ๋อเทลงแล้วก็ดื่มจากตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อโอเค เรียบร้อย อันนี้คือ Dip Ice นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะ เราก็จะเทลงไปหนึ่งช็อต แล้วเราก็จะชิมนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะชิมนะทุกคน เดี๋ยวโคเลโคเลก่อน
มันละกล้ามเนื้อ แต่ก็
มันคล้ายๆผลไม้อ่ะทุกคน หอมหอม
เป็นกาแฟอย่างเดียวที่กิน
ออกเปรี้ยวนิดๆนะทุกคนต้องลองนะ มาได้เลยนะคะที่เทปล่า Coffee คาเฟ่นะคะทุกคน บรรยากาศดีแอร์เย็นกาแฟอร่อยค่ะ ไปแล้วนะคะ